มื้อนี้พาพี่น้องเพิ่นมาเฮ็ดหยังอะ
มาตึกแหครับ มาไหลแห
มาตึกแหครับ มาตึกแห
ไม้รับอยู่นะครับ
หมายลับอีกแล้วโอ้ย
ครับผม
ไปแต่ไสก็มีแต่หมายลับเด้อมื้อนะหมายลับห้วยหยังห้วยเดื่อ
ครับผมไม้รับ
หมายลับห้วยเดื่อ
อืม
ทีมงานครับ ทีมงาน
เออมามาหลอยอยู่ร้อยกิน
มาลอยอยู่ลอยกินดอกมื้อนี้
ป่ามันหยังก็ไอ้เสือ
มื้อนี้มาตึกแหครับบ่ได้ถือคันเบ็ดมื้อนี้
เออ
ตื่นก็ไปแก่มาก
เมื่อคืนก็ไป
อืม
แจ้งมาก็อีก ผู้ใดมีลูกมีเมียสงสัยก็สิไล่ออกจากบ้าน
อายุเขาบ่ได้ไปนะเมื่อคืน
ทีมงานมักม่วนครับ สายจวด เบิ่งตัวปลาเขาเอิ้นตัวปลาอิหยังน่ะ
รถปลาตัวห้องอยู่ความใหม่ใหม่ออกปลามันเริ่มจะหนอนหลอดอ่ะ แง่แง่ลงบ่ได้แล้ว
แหหมานเพิ่นว่า ใส่แหจักเส้นห้าเส้นเพิ่นว่า
บ่ได้เส้นนะครับ
เนี่ยบ่ได้เส้น
สื่อสด
<laughs> ซื้อสดเด้อครับพี่น้องเพิ่นว่าซื้อสด <laughs> บ่ได้เส้น
ตะเกียนะ
<laughs> ซื้อสดครับเพิ่นว่าแหนี่ซื้อสดบ่ได้เส้นเพิ่นว่า
เจ็ดศอกกับสิบเจ็ดศอก
พี่นาพี่นาพอดีแถมสาวสองอยู่เพิ่นว่า
อืมปีหน้าเพิ่นว่าซาวสอครับปีหน้า
ต้องเอาให้ผู้ละพื้นถือผู้ละพื้น
ปลากินขี้ดินทรายเพิ่นว่ามันเป็นแนวใดปลากินขี้ดินทราย
ดีบ่เพิ่นเบิ่งนี่ติล่ะ
อืม
โอ้มันก็
กลัวปลามันพัดแห้งแล้ว แห้งลงบ่ได้แล้ว
นี่ไปเยี่ยมแพ้เราหรือว่าคือปวด
อ่า
อืม
โอ้จังเลยแล้วติเต็มท้องถังนี่ไหมจ๊ะ
โอ้ยกำลังมามันสวยมันบ่ปานไหนดอก
อยู่บ้านไหนครับนี่
น่าจะแซง
หน้ากระแสง
อืม
ทั้งเปิดดิโอ้เยี่ยมมากเยี่ยมเลย
โอ้ยเนาะเฮาหาตาก็บ่ทอตาหนึ่งเอาลูกเพิ่นเบิ่นหน่อยๆตุ้น
อืมคือดูบ่ที่
ลูกเบอร์สี่
แต่เดี๋ยวมันโอ้ย
นี่ปลากินขี้ดินทรายเพิ่นว่า
ไป
ต้องวานออกของอยู่ครับนี่
มีไข่ตั่วเพิ่นว่า
บ่บ่บ่
อืม
อย่าไปวานด้วยครับนี่
โอ้ย
ใส่ยะใส่อย่างเดียว
แม่นใส่อย่างเดียววานบ่ออก
จักเส้นนี่หาเส้นหรือสี่เส้น
หาเห็น
โอ้โอ้ยให้บายให้ให้บายดีเนาะ
มาประจำบ่ครับนี่
มาประจำมาซุปี
โอ้ลูกเบอร์ลูกเพิ่นสี่เส้น ลูกเบอร์สี่